สวัสดีตอนใกล้เที่ยงครับ มื้อนี้อากาศบ่หนาวครับ อุ่นขึ้นหลังจากอาทิตย์ที่แล้วหนาวคักครับ หนาวจนบ่เห็นแดดเห็นตะเว็นครับ ตอนนี้ก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ก็นอนพักใกล้เที่ยงแล้วครับ หลังจากที่เฮ็ดงานตัดหญ้ามา ข้างนอกก็แดดร้อนครับ นี่แดดเปรี้ยงเลยครับมื้อนี้ แดดร้อน แต่ว่าก็พอมีลมอยู่ บ่ถึงกับร้อนปานใดครับ แต่ว่าคันออกแดดก็ร้อนครับ ตัดหญ้าเสร็จ นอนพักผ่อนอยู่หม่องเก่าครับ เพิงเฮ็ดไว้พักเวลาร้อนเวลาหลบฝนครับ พักผ่อนก่อนเข้าไปกินข้าวเที่ยงครับ อยู่ริมสระน้ำนี่นะครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับ บ่ร้อนบ่หนาว บรรยากาศดีครับมื้อนี้ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็เป็นไข้ เปลี่ยนแปลงบ่อยเลยครับ อากาศช่วงนี้ครับ